ผมจะมาเล่น อาร์ โอ วี อีกแล้วนะ อืมใคร ใคร เคยดูคลิปผมช่วยติดตามด้วยนะครับผม ไม่ก็ดูเยอะๆนะครับ มันเดี๋ยวผมว่าน่าจะวันเออ ถ้าผู้ติดตามผมห้าสิบผมจะไลฟ์สดให้ทุกคนดูโอเคไหมครับ คลิปแบบนี้ผมว่าน่าจะได้ตัดนะ ผมตัดคลิปมันก็ไม่ ตัดนิดเดียวผมไม่ได้ตัดเยอะเลยขนาดนั้น ผมก็เลย ได้คลิปนานหน่อยๆ นี่คือกิจกรรมเหมือนเดิมครับ แห่งโปรลีกผมว่าน่าจะ ไม่อยู่แล้วนะ นี่นะเป็นไงครับเป็นไงครับผ่านรอบที่หนึ่ง กดยุบยับเลยไม่ต้องกลัว ผมได้หมูกระทะอีกแล้ว นี่นะวันนี้ผมจะเล่น โหมด สามสามก็แล้วกัน เมื่อวันผมเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งไปแล้วนะ นี่ผมเล่นสามสาม อืม ผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดี เล่นอะไรดีนะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นตัวที่ผมไม่น่าจะเคยเล่นนะเล่นแต่เล่นน้อยมากเอลซูแล้วกัน เล่นไม่เป็นนะครับ ผมบอกเลยเนี่ยผมแนะนำอย่าใช้พันมีดนะครับผมลองแล้วไม่ดี เดี๋ยวผมจะลากหัวให้ทุกคนดูนะ ผมเล่น Free Fire มาเมื่อวานเนี้ยใครดูคลิปผมยัง ถ้าดูแล้วก็ขอบคุณครับถ้าดูแล้วขอบคุณมากเลยครับ ฝั่งนู้นมีต้นไม้นะครับผม แต่ว่าผมเจอโอ้โหเล่นเอลซู มีคนเล่น skin อีโวด้วยนะครับ หัวหาย อันนี้ผมเล่นแค่สามตานะครับเอลซูเนี่ย เหมือนป้าหรือเพื่อนผมนี่แหละ เข้ารหัสผมแล้วก็เอาไปเล่น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าเอลซูนะครับ ถ้าเดินใกล้ๆกำแพงมันจะล่องหน นะ มันจะล่องหนทุกคนดูไว้ แล้วมันจะซูม โดนแล้วครับหนึ่งนัด เป็นไงผมผมเก่งไหม ไม่โดนไม่ถึงครับ เดี๋ยวผมจะยิงต้นไม้นะ
พร้อมเสมอ
เดี๋ยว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  ต้นไม้มันไม่อยู่แล้วครับ อืม โอ้ซื้อของผิด <laughs> ขอโทษด้วยนะฮะผมซื้อของผิด โอ้โห ผมยิงไม่โดนนะผมจะรอคิวเพื่อน กันหน่อย เฮ้ย ผมโดนตัวหลังเฉย ฟาร์ม ผมจะฟาร์มครับผม ผมได้คิวแล้วนะ คน ที่สามร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมว่าวันตีได้แล้ว ไม่โดน ตูม
จะปกป้องบ้านเกิดด้วย
ตูม
An enemy has been defeated.
ผมขอโทษทุกคนนะ ผมใช้ฟิกเกอร์ไปแล้ว
An enemy has been defeated.
สวยบ่ให้ เผื่อทุกคนสงสัยนะ ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะทุกคน เล่นกับคนอื่น
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Ally has been defeated. Your team
หลบๆนะครับ รอถอยก่อนครับ เพื่อนบอก มีเลือดแป๊บ
พร้อมเสมอ
เมื่อเธอสนอง
การสื่อสารมันจะเกิดขึ้นจากข้างในเรื่องเหล่านี้
เออผมตาย ไม่ ผมตายนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะโจมตีต้นไม้ เผื่อใครไม่รู้นะ ผมชอบสีแดงนะ เผื่อใครอยากรู้
ชีวิตจะหาไม่
เดี๋ยวผมจะลองเอลซูหลังผมคมให้เพื่อนๆผมดูกัน อันนี้คลิปนี้ผมสร้างมาเพื่อเพื่อนโดยเฉพาะนะครับผม เพื่อนผมชื่อโอเกนนะครับ มีคลิปมีช่องเหมือนกันครับ ชื่อซิกแซกฝากติดตามนะครับ แล้วฝากติดตามช่องผมด้วยนะอ๋อผมเห็นละอยู่ในพุ่ม อยู่ในพุ่มตูมผมเกือบโดนต้นไม้ยันกระหม่อม แป้ง ไม่โดนเฉยเลย
An ally has been defeated.
มาเลย เอลซูพร้อมแล้ว เอลซูไม่มี skill
พร้อมเสมอ
เมื่อเธอสนองนี่ไงผมห่วงซ้ำไม่โดน แปะแปะ
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจาก
An enemy has been defeated.
ช่วยผมด้วยผมเกือบตุยปัง อุ้ยสองนัด นัดเดียวยิงนกนัดเดียวยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว อืม ใครอยากรู้ไหมครับเพื่อคนอื่นติดตามผม
An enemy has been defeated.
บ้านผมอยู่อุทัยธานี ที่มีห้วยขาแข้งก่อนถึงห้วยขาแข้งบ้านผมอยู่ก่อนถึงห้วยขาแข้งเลยตลาดลานสักมานะครับผม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หมดทีม ดูแล้วนะผมผมพวกผมเคลียร์หมดทีมแล้ว
Kill.
การแสวงหาความสุขคือการมีจุด
ถอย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 ลบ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 เสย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 โดนป่ะโดนป่ะไวโอไวโอปัง ผมว่าผมตายแน่แน่ระวังนะครับคุณเวน
An enemy has been defeated.
ไหล รีบลงมาต้นไม้ลงมา
You have defeated an enemy.
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ยังไม่ได้ชาร์จเลยครับผม เบื่อใครไม่รู้นะ
สารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจผิดว่าไหม
An enemy has been defeated. Onslaught.
เอวซูเก็บหมดครับ เผื่อใครไม่รู้นะ เฮ้ย โดนหัว โดนหัว โน้
เอาไว้ก่อน
An enemy has been defeated.
วันสิ้น
Shut down.
ผมตาย ครับ